สายห้านะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้ว ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็น เอ่อเครื่องจูนสายนะครับกีตาร์นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องตั้งสายกีตาร์อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนะครับ เป็นรุ่นนะครับ ครับก็จะเป็นยี่ห้อนะ J O W O O M นะครับ Jowoom นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมนะครับ เป็นรุ่น T สอง Smart Tuner นะครับผมนะครับพอดีว่าเดิมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับ ผมใช้เป็นแบบนี้อยู่นะ เอาตัวนี้ไปหนีบไว้ที่ตัวหัวกีตาร์นะครับ อย่างนี้เนาะแล้วก็แล้วก็ตั้งจูนสายปกตินะครับ ทีละเส้นเนาะนะครับ แล้วพอดีมันมี อ่าพอดีว่าจะซื้อให้ลูกชายใช้นะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยไปดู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 ไปเจอตัวนี้ครับ มันเป็นเครื่อง เอ่อ ที่เอาไว้ตั้งสายแบบอัตโนมัตินะครับ เนี่ยเครื่องนี้นะครับ คือมันจะบิด ปกติเวลาที่เราจูนกีตาร์ใช่ไหมครับ เราก็จะค่อยๆดีดทีละเส้นนะฮะ ก็คือดีดอย่างจะตั้งสายหกเนี้ยก็ดีดดีดสายหกปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ให้มันมีเสียงนะ แล้วก็ค่อยๆบิด ลูกบิดที่หัวกีตาร์นะครับ จนเสียงเนี่ยมันได้ค่าที่อยู่ตรงกลางหรือว่าค่าที่ถูกต้องนะครับผมนะครับ แต่ตัวเนี้ยเราไม่ต้องบิดครับ เราแค่เอาตัวเอ่อเครื่องมือเนี่ยไปจับที่ตัวลูกบิดนะครับ แล้วก็ให้เขาบิดเองเลยอัตโนมัติเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับผมนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าภายในกล่องจะมีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการใช้งานจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะครับนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมานะครับ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณสักพันสามได้นะพันสามห้าสิบประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็รวมลดโค้ดส่วนลดและอะไรประมาณนี้เพราะว่าตัวเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ผมให้ดูเนี่ยก็ตัวนึงหกเจ็ดร้อยแล้วนะ ก็เลยเพิ่มอีกนิดนึงลองสั่งตัวนี้ว่าลองใช้ดูนะครับผมนะครับโอเคยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมนะครับ ครับพอเปิดมานะภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือให้หนึ่งฉบับนะครับ ตัวนี้จะตั้งสายกีตาร์นะครับ สายอังกูเลเล่นะ ภายในตัวเครื่องนะเขาก็จะแบ่งเป็นโหมด auto นะ แล้วก็โหมด manual แล้วก็เป็น semi นะครับผมนะครับ ก็ในโหมดย่อยนั้นนะครับ จะเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เป็นตั้งสายกีตาร์นะครับ หรือว่าจะตั้งเป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับ หรือว่าจะเป็น electric guitar นะครับ แล้วก็เป็นอังกูเลเล่ก็ได้นะ แล้วก็เป็น chromatic หรือไงเนี่ย อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าคือว่าคืออะไรนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมเพราะผมเล่นเป็นแต่เป็นคอร์ดธรรมดานะครับผมนะครับ เนี่ยนะจะประมาณนี้นะครับผม ครับแล้วก็ภายในตัวเครื่องเนี่ยจะมีแบตเตอรี่อยู่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่จะเป็นชนิดนะครับผมเป็นก้อนกลมๆนะ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เวลาในการชาร์จประมาณสองชั่วโมงนะเป็นสายไมโคร ยู เอส บี นะครับในการชาร์จนะครับนี่นะคู่มือนะครับประมาณนี้ นะครับต่อมาก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับ ก็จะคือเจ้าตัว เครื่องมือที่ใช้ตั้งนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับปืนเนี่ยครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วตรงเนี้ย มันจะเอาไปเสียบที่ตัวเขาเรียกอะไรตัวปรับด้านด้านบนกีตาร์ครับที่เป็นลูกบิดนะครับ เสียบเข้าไปแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันจะหมุนอัตโนมัตินะครับ พอมันหยุดก็คือเสร็จนะครับผม มันก็จะมีหน้าจอบอกตรงนี้ด้วยนะผม แล้วก็มีระดับไฟบอกตรงนี้นะนะครับ เวลาเราชาร์จแบตนะครับผม ปุ่มที่เขามีติดมาในเครื่องเลยนะ ก็จะมีปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มโหมด แล้วก็ปุ่ม up กับ down นะครับ ก็คือเป็นปุ่มเหมือนหมุนหมุนนะครับ หมุนให้มันแข็งหรือตึงนะครับ แบบ manual ได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ ครับ ตัวปุ่ม S นี่นะ ตัวปุ่ม S เหมือนเอาไว้เลือกครับ เป็น select อะครับ เป็นเอาไว้เลือกเอ่อเบอร์ของสายครับ ว่าเป็นสาย หก สาย ห้า สาย สี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถกดค้างเนี่ยเพื่อที่จะให้ไปเลือก low G นะ ผมก็ไม่รู้นะเขาเขียน low G นะ แล้วก็ semi A กับ ukulele นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ภายในกล่องก็จะมีแค่นี้ แล้วก็มีสายชาร์จให้นะ แล้วก็มีตรงนี้เผื่อว่าเอาไว้เป็นอะแดปเตอร์ต่อนะครับ เวลาที่เจอหมุด หรือว่าตัวปรับที่มันเล็กกว่านะครับ มันจะมีตัวมันจะมี สองอันนะ มันจะมีอันใหญ่กับอันเล็กนะครับ เนี่ย ให้เราเลือกใช้กันได้นะครับ เนี่ยมันจะมีอันใหญ่กับอันเล็กเห็นไหมนะครับ โอเคภายในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดูนะครับ เปิดเครื่องกดตรงนี้ค้างไว้นะอ่ะพอเปิดมาปุ๊บโหมดแรกที่เราเห็นคือเขาตั้งมาเป็น auto นะครับเนี่ยครับ เขาตั้งมาเป็น auto อยู่แล้วนะครับนะครับ แล้วตรงนี้กดค้างนะ เป็น custom นะครับ เนี่ย custom ก็คือกดอย่างนี้นะครับ มันก็จะหมุนไปหมุนมานะ อันนี้เป็นสายหกนะครับ นี่สายห้าสายสี่สายสามนะครับ สายสองนะครับ สายหนึ่งนะ เนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ๋อตรงนี้กดปุ่มนี้เอาไว้เอาไว้เปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้เป็น semi แล้วก็คือเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับผม นะครับ ก็สามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเลือกสายนะ ถ้า semi ก็คือเราจะสามารถ ปรับเลือกสายได้ด้วยนะ แบบนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเป็นในโหมดของ auto ดูนะครับ กดค้างนะ กดค้างคือการเปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้เป็น electric guitar นะครับ นี่ อันนี้เป็นอะคูสติก อันนี้เป็น classic guitar นะครับ กดอันนี้เป็นอูคูเลเล่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ครับ อันนี้ก็จะเป็น chromatic นะนะครับ แล้วกดอีโหมดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นกีตาร์กลับมาวนมาที่เดิมนะ อันนี้ผมปรับในของ auto อยู่นะนะครับ นะครับ อันนี้จะปรับ เป็น low key นะที่บอกนะครับ กดทีหนึ่งก็คือเอาไว้เลือก low key นะนะครับลบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเงี้ย ปรับหายไปก็คือเป็น standard นะครับ ทีนี้เวลาที่เราปรับนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นโหมด auto เนี่ย ถ้าไม่ใช่ semi เวลาเรากดขึ้นหรือลงอ่ะ เราจะไม่สามารถเลือกสายได้นะครับผม คือตัวเขาเนี่ยจะจับเองว่าเราดีดสายไหนอยู่นะ อันนี้จะเป็นโหมดที่ใช้งานง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ในโหมดนี้ให้ดูกันนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง test จริงกันดูครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เอ่ออยู่ที่ตัวหน้ากีตาร์แล้วนะครับ ตอนเมื่อก่อนนะครับที่ผมใช้นะครับ ผมก็ใช้ใช้แบบนี้นะไอตัวนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยคือเวลาที่เราตั้งนะครับ ก็คือเราจะดูสเกลนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะ ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือพอนะครับผมอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ย คือโอเคนะครับเนี่ยถ้ามันขึ้นอยู่ตรงกลางแล้วหยุดนะครับผม ถ้าสมมติสายมันเพี้ยนใช่ไหมฮะ มันก็จะหย่อน อันนี้หย่อนนะ อันนี้คือหย่อนเห็นไหมครับ ว่าว่าตัวเลเวลเนี่ยมันจะหายไปนะครับ พอเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะขึ้นมา เห็นไหมฮะ ทีนี้มันต้องคอยบิดอย่างนี้ตลอดนะครับ จนมันได้ระดับ center ตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เครื่องนี้นะครับ สมมติอันนี้ผมบิดไปแบบให้มันเขาเรียกอะไรนะ ให้มันมั่วๆนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตั้งสายอัตโนมัติอันนี้ตั้งนะครับผม โดยที่ผมจะไม่บิดเจ้าตัวนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูที่สเกลตรงหน้าจอนี้นะครับ กับสเกลตรงนี้นะ ไอตัวนี้ก็จะมีสเกลนะครับ เวลาสเกลมันขึ้นมันก็จะมีสเกลคล้ายๆตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้อยู่ในโหมดของ auto นะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ไว้แบบนี้นะครับ อ่ะดึงนะครับ ใส่ไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ สังเกตที่หน้าจอทั้งสองอันนะ แต่พอผมดีดสายหกนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะตั้งของมันเอง นี่ครับ พอมันมีเสียงติ๊ดๆก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ พอเราดึงขึ้นมาก็คือว่า ได้ค่าที่เราต้องการค่ามาตรฐานของสายกีตาร์เส้นนั้นแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมใส่ดีดสายหกนะครับ ก็คือได้ค่าของสายหกแล้วนะครับ สังเกตที่เจ้าตัวนี้นะ เห็นไหม ตัวเนี้ยมันก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันเนี่ยนะ มันก็ได้ค่าระดับ ที่คืออยู่ตรงกลางพอดีนะ เห็นไหม นะครับ เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนะครับ ผมจะบิดไปมั่วๆนะ อ่ะ อันนี้เอาให้ตึงหน่อยก็ได้ครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด semi นะ semi ก็คือจะเป็น auto ด้วย แล้วก็เป็นสามารถเลือกสายได้นะครับ แต่ตอนนี้คือเราจะเลือกสายไม่ได้นะ นะครับ จะกดได้แค่ขึ้นลงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นในโหมดของ semi เนาะ อ่ะ ตอนนี้เป็น semi นะครับ semi เนี่ย นะครับ semi เนี่ยมันจะสามารถเลือกสายได้นะครับ โดยการกดตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นสายหกสายห้านะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็นอันที่สองดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ ดีดอัตโนมัติดูซิว่า semi เนี่ยมันจะโดดไปโหมด auto ให้ไหมนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันขึ้นเลขสองอยู่นะ เดี๋ยวผมจะดีดสายหกนะ ไม่ขึ้นนะครับ นะครับ semi ก็คือว่าเราต้องเลือกสายเองนะ สรุปว่า semi คือต้องเลือกสายเองนะครับ ต้องเลือกเป็น หก อี นะ นะครับ เลือกเป็น หก อี นะครับ สายนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะก็จะให้มันปรับอัตโนมัติเหมือนเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ เดี๋ยวสังเกตดีๆนะ เนี่ยหมุนแล้ว นะครับ ได้แล้วนะครับ ดังติดๆแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นแบบนี้นะนะครับ แล้วก็สังเกตที่ตัว เอ่อ เครื่องตั้งอันเดิมนะ มันก็จะขึ้นตรงกลางเหมือนเดิมเลยเห็นไหม นะครับ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะ ตอนนี้ผมเลือกมาในโหมดของ auto เหมือนเดิมแล้วนะ แล้วเดี๋ยวมาดูเกจตรงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อมาผมจะลองตั้งสายห้าดูนะครับ อันนี้ที่เกจจะขึ้นเป็นเลขสี่อยู่นะ เดี๋ยวผมจะดีดนะครับ อันนี้คือเป็นสายห้านะ แต่หย่อนมากเลยนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาตัวตั้งเนี่ยนะ เสียบไปที่หัวนะ อย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วผมจะดีดสายห้านะ หนึ่ง สอง สาม นะมีเสียงตื้อๆแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ที่เกจก็จะขึ้น ว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ แล้วมาดูที่ตัวตั้งสายกีตาร์เดิมของผมนะ ผมจะดีดสายห้านะ เห็นไหม มันก็ขึ้น พอดีเลยตรงกลางเลยเห็นไหมนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะ อ่ะเดี๋ยวลองสายสี่ดู อันนี้สายสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันหย่อนหน่อยนะครับ เนี่ยแบบนี้เนาะหย่อนๆอย่างนี้เนาะนะครับแล้วผมจะเอาตัวนี้นะครับตั้งเป็นโหมด auto นะเข้าไปเสียบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะดีด แค่นี้ครับพอมันตึ๊ดๆก็คือใช้ได้แล้วนะครับแล้วมาดูที่ตัวเกจเก่านะ ตัวตั้งเก่าเห็นไหมตรงกันเป๊ะเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับข้างล่างก็เหมือนกันนะ ถ้าทำข้างล่างก็คือว่าเราก็แค่ อ่าพลิกลงอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับอย่างนี้เนาะแล้วก็ดีดสายได้เลยครับ นี่ครับ อันนี้ได้แล้วนะครับตึ๊ดๆแล้วก็พอนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับอ่ะต่อมาอีกเส้นนะครับ นะครับแค่นี้เองเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เสียง เสียงเสียงก็เพราะเลยนะ เสียงก็เพราะเลยนะครับ เสียงได้เลยนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัวตั้งสายกีตาร์อัตโนมัติตัวนี้นะก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมแต่ก่อนคือต้องเอาตัวนี้ดูแล้วก็มาคอยบิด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 อันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ดีดทีเดียวตั้งสายอัตโนมัติเลยนะแจ่มมากเลยนะครับผมนะครับลองดูนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบว่ากำลังจะหาตัวตั้งสายกีตาร์อยู่นะลองมาใช้แบบอัตโนมัติแบบนี้ดูนะก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะก็ลองดูครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังมองหาเจ้าเครื่องนี้อยู่นะว่าเอ๊ะมันใช้งานยังไงมีเอ่อของในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับและหน้าตาจริงๆเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้เลยนะยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs> ไปแล้ว เครื่องตั้งสายกีตาร์อัตโนมัตินะครับตั้งง่ายมากๆเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับแค่เราดีดสายกีตาร์เส้นที่เราต้องการตั้งเท่านั้นนี่นะครับอันนี้ผมบิดไปมั่วๆเลยนะนะครับแล้วเดี๋ยวให้เขาตั้งนะอ่ะหนึ่งสองสาม แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับสายห้านะครับ อ่าสายสี่นะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้ว ง่ายมากๆเลยนะครับใครอยากดูรีวิวเต็มๆก็กดเข้าไปที่ คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยครับ